สวัสดีครับนักเรียนพบกับรายวิชาวิทยาศาสตร์เพิ่มเติมระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นะครับ ฟิสิกส์ สอวนรหัสวิชาวแหวน 23221 นะครับก่อนอื่นครูขอแนะนำตัวก่อนนะครับครูชื่อครูวิรชิตพงษ์พิษอ่อนนะครับ เป็นครูผู้สอนใน รายวิชาฟิสิกส์ สอวนนะครับวแหวน 23221 นะครับ ห้องเพชรภูมิระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นะครับก่อนที่เราจะไปเรียนเนื้อหาในเรื่องของ ฟิสิกส์ สอวนนะครับระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นะครับเรามาดูขอบข่ายของเนื้อหาวิชากันก่อนว่าในภาคเรียนนี้นะครับเราจะเรียนในเรื่องอะไรกันบ้างนะครับในภาคเรียนนี้นะครับเราจะมีหน่วยการเรียนรู้ที่เราจะต้องเรียนกันนะครับใน เรื่องของเน้นหนักในเรื่องของวิชาฟิสิกส์นะครับเจาะไปในเรื่องของสอวนนะครับหรือค่ายสอวนนั่นเองนะครับมีทั้งหมด2หน่วยการเรียนรู้ด้วยกันนะครับในหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เรียกว่า Introduction to Physics นะครับในหน่วยการเรียนรู้นี้ก็จะมีหัวข้อหลักๆสำคัญอยู่หลายหัวข้อด้วยกันนะครับหัวข้อที่ 1 ก็จะเรียนในเรื่องของวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์และเทคโนโลยีนะครับในหัวข้อนี้นักเรียนต้องมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของวิทยาศาสตร์ชีวภาพนะครับ ว่ามีความสัมพันธ์อย่างไร วิทยาศาสตร์ทางกายภาพนะครับนะ แล้วก็ นักเรียนต้องมีความ เชื่อมโยงนะครับว่าทั้ง วิทยาศาสตร์ชีวภาพแล้วก็วิทยาศาสตร์กายภาพมีความสัมพันธ์กับ ฟิสิกส์และเทคโนโลยีอย่างไรบ้างนะครับในหัวข้อที่2นะครับก็จะเป็นเน้นหนักในเรื่องของการวัดและการแปลความหมายข้อมูลนะครับซึ่งในหัวข้อนี้จะเริ่มมีการคำนวณที่หลากหลายนะครับเน้นในเรื่องของการฝึกปฏิบัติการทำโจทย์นะครับการวัดและประเมินผลความหมายข้อมูลนะครับในเรื่องของหน่วยพื้นฐานนะครับ หน่วยอนุพันธ์ หน่วยเสริมนะครับนะซึ่งทั้ง3รูปแบบมีความสัมพันธ์ในเรื่องของการวัดและการแปลความหมายข้อมูลนะครับ ในหัวข้อที่ 1.3 นะครับ การบอกตัวเลขและการบอกค่าของตัวเลขนะครับนะซึ่งในหัวข้อนี้ก็จะมีการคำนวณเช่นเดียวกันครับ นะเราจะบอกตัวเลขและค่าของตัวเลขในรูปของค่ามาตรฐานนะครับหรือที่เรียกว่า Standard Form นะครับว่าเราจะจัดตัวเลขอยู่ในรูปของ Standard Form อย่างไรบ้างนะครับในหัวข้อที่ 2 คือการพูดถึงคำ prefix นะครับหรือที่เรียกว่าคำอุปสรรคนั่นเองเราจะต้อง เห็นค่าตัวแปรนะครับการใช้คำอุปสรรคในการบวกลบคูณหารนะครับตามสมการของหลักวิชาฟิสิกส์นะครับ แล้วเราก็จะไปพูดถึงการเปลี่ยนหน่วยคำอุปสรรคนะครับ จากหน่วยใหญ่เป็นหน่วยเล็ก จากหน่วยเล็กเป็นหน่วยใหญ่นะครับนะในการแปลงหน่วยคำอุปสรรคต่างๆนะครับ ในหัวข้อที่ 4 นะครับ ก็เป็นผลการอ่านค่าจากเครื่องมือวัดนะครับ ในหัวข้อนี้ก็จะพูดถึงการอ่านค่าจากเครื่องมือวัดที่เป็นแบบ key scale นะครับ ความละเอียดนะครับที่นักเรียนต้องอ่านได้จากเครื่องมือวัดนะครับ การอ่านความละเอียดที่ได้จากการวัดนะครับในหัวข้อที่ 2 นะครับ ต่อไปยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 นะครับ Introduction to Physics อยู่นะครับในหัวข้อที่ 1.5 นะครับ คือเรื่องของเลขนัยสำคัญนะครับ การที่นักเรียนได้ทำการคำนวณในหลักวิชาวิทยาศาสตร์นะครับ เน้นหลักไปในเรื่องของวิชาฟิสิกส์ สอวนนะครับนะการที่นักเรียนได้คำนวณเลขแล้วบวกลบคูณหารเลขแล้วนะครับ ตัวเลขที่มีความสำคัญเท่านั้นนะครับ ที่รายวิชาฟิสิกส์จะนำมาตอบนะครับ ฉะนั้นนักเรียนต้องเข้าใจหลักการนับจำนวนตัวเลขนัยสำคัญเสียก่อนนะครับ ว่ามันมีการ มีหลักในการนับตัวเลขอย่างไรนะครับ ตัวไหนที่เป็นตัวเลขสำคัญนะครับ ถึงจะนำมาใช้ในการตอบนะครับ ตัวไหนที่ไม่สำคัญเราจะไม่นำมาใช้นะครับ แล้วเราก็จะไปดูเรื่องการบวกกับลบเลขนัยสำคัญนะครับ มีหลักเกณฑ์อย่างไร มีวิธีการอย่างไรนะครับนะการคูณการหารเลขนัยสำคัญนะครับนะถือว่าเป็นหัวข้อหลักอีกหัวข้อหนึ่งเช่นเดียวกันครับ นะ ต่อไปหัวข้อที่ 1.6 ครับ ความไม่แน่นอนของการวัดนะครับนะนักเรียนสังเกตไหมครับว่าการวัดค่าต่างๆนะครับ แต่ละคนจะมีค่าความคลาดเคลื่อนที่ไม่เหมือนกันนะครับ นะเมื่อนักเรียนวัดโดยใช้เครื่องมือวัดนะครับ ที่เป็นเครื่องมือวัดชนิดเดียวกันนะครับ แต่ผลที่ออกมาอาจจะมีค่าไม่เท่ากันนะครับ ฉะนั้น การวัดค่า สิ่งของต่างๆ หรือการวัดค่าตัวแปรต่างๆ อาจจะมีค่าความไม่แน่นอนเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งในรายวิชาฟิสิกส์ สอวนก็จะมีการบอก วิธีการนะครับ ว่าเราจะต้องทำอย่างไรกับค่าความไม่แน่นอนที่เกิดขึ้นนี้นะครับฉะนั้นเราก็จะเน้นหลักไปในเรื่องของการบวกลบตัวเลขที่อยู่ในรูปของค่าความคลาดเคลื่อนนะครับ ในกรณีที่ ตัวเลขมีค่าความคลาดเคลื่อนเนี่ยเราจะนำไปบวกไปลบกันอย่างไรบ้างนะครับนะ ไปดูเรื่องการคูณการหารตัวเลขในรูปของค่าความคลาดเคลื่อนนะครับ ซึ่งทั้งสองส่วนนี้ก็จะมีรูปแบบนะครับที่เป็นฟอร์มชัดเจนนะครับ ว่าเราจะ ใช้ในการบอกค่าความไม่แน่นอนของการวัดอย่างไรนะครับ ต่อไปยังเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 อยู่นะครับ หัวข้อที่ 1.7 ครับ ในหัวข้อนี้ก็จะไปพูดถึงกราฟพื้นฐานในรายวิชาฟิสิกส์นะครับ ซึ่งจะมีกราฟพื้นฐานต่างๆ มากมายที่นักเรียนต้องทำความเข้าใจนะครับ แล้วสามารถเปลี่ยนค่าจากกราฟกลับมาเป็นสมการได้ เห็นสมการสามารถจับไปเป็นกราฟได้นะครับ ในหัวข้อนี้เราจะพูดถึงบัญญัติ 4 ประการของกราฟนะครับ ว่ามันมีหลัก 4 ประการอะไรในการอ่านค่ากราฟบ้างนะครับ การหาพื้นที่ใต้กราฟนะครับ แล้วก็ การนำกราฟไปใช้ในการคำนวณในสถานการณ์ต่างๆนะครับ นะนั่นคือหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 นะครับ ต่อไปหน่วยการเรียนรู้ที่2นะครับ การเคลื่อนที่แนวตรงนะครับนะซึ่งหัวข้อนี้จะเป็นหัวข้อหลักนะครับ หัวข้อหลักที่เราจะใช้ในการเรียนเรื่องฟิสิกส์สอวนนะครับ หัวข้อนี้จะมีการคำนวณค่อนข้างเยอะนะครับ มีสมการที่มีความยุ่งยากพอสมควรนะครับ ฉะนั้นนักเรียนต้องมีการเพิ่มเติมความรู้ใส่ใจกับมันมากขึ้นนะครับ ในหัวข้อนี้นะครับ เราจะพูดกันในหัวข้อที่ 1 คือปริมาณทางฟิสิกส์นะครับ ปริมาณทางฟิสิกส์ก็คือปริมาณที่เรามาใช้ในการบอกค่าปริมาณหรือค่า สิ่งที่ใช้ในการคำนวณทางฟิสิกส์นะครับนะเราก็จะเริ่มในเรื่องของปริมาณสเกลาร์นะครับ แล้วก็ปริมาณเวกเตอร์นะครับ เน้นหลักในเรื่องของปริมาณทั้ง2ปริมาณนี้นะครับ จริงๆแล้วปริมาณทางฟิสิกส์เนี่ยมีค่อนข้างมากมายหลากหลายนะครับ ต่อไปหัวข้อที่2นะครับเราจะพูดถึงเรื่องการหาเวกเตอร์ลัพธ์นะครับนะกรณีที่เราศึกษาเรื่องปริมาณเวกเตอร์แล้วนะครับ เราจะต้องหาว่าเวกเตอร์ลัพธ์ที่เกิดขึ้นนะที่ได้จากปริมาณทางฟิสิกส์มีค่าเป็นอย่างไรนะครับนะด้วยวิธีการต่างๆมากมายนะครับนะด้วยวิธีการที่ 1 ก็คือวิธีการวาดรูปนะครับ วิธีการที่ 2 คือการคำนวณในกรณีที่เราไม่สามารถวาดรูปได้ หรือรูปที่วาดมีความซับซ้อนนะครับ เราก็จะใช้วิธีการคำนวณนะครับ ซึ่งทั้ง 2 รูปแบบก็จะได้ค่าของ ตัวเลขหรือได้ค่าของความถูกต้องออกมาเหมือนกันนะครับ ต่อไปในหัวข้อที่ 2.3 นะครับ ก็จะพูดถึงการแตกแรงหรือการแยกแรงนะครับนะซึ่งนักเรียนมีพื้นฐานของเรื่องแรงมาแล้วในระดับชั้นม.1 ม.2 นะครับนะในหัวข้อนี้เราก็จะมาแตกแรงเข้าสู่แนวแกน x นะครับ แล้วก็แตกแรงเข้าสู่แนวแกน y โดยใช้ กระบวนการทางคณิตศาสตร์นะครับนะเป็นเรื่องของตรีโกณมิติเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ในหัวข้อที่4นะครับถือว่าเป็นหัวข้อหลักแล้วก็มีความซับซ้อนในเรื่องของการคำนวณค่อนข้างมากนะครับ ก็คือการพูดถึงการนำปริมาณต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่นะครับ ไปใช้ในการแก้สมการในเรื่องของระยะทาง นะครับ การกระจัดอัตราเร็ว ความเร็ว แล้วก็ค่าของความเร่งต่างๆนะครับนะนั่นคือสิ่งที่เราจะใช้นะสุดท้ายแล้วเราก็จะนำ ปริมาณต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่นะครับ มาใช้ในการแก้ปัญหานะครับนะโดยผ่านสมการการเคลื่อนที่ในแนวเส้นตรงนะครับนะ เราก็จะมีกรณีอยู่หลายกรณีด้วยกันนะครับ กรณีที่ 1 ก็คือกรณีวัตถุเคลื่อนที่ด้วยความเร่งคงที่นะครับ เราจะใช้สมการใช้วิธีการดูรูปแบบอย่างไร จึงจะรู้ว่าวัตถุเนี่ยมีความเร่งคงที่นะครับ ในกรณีที่ 2 กรณีที่วัตถุเคลื่อนที่แบบมีความเร่งนะครับ เราจะใช้สูตรสมการอะไรเข้าไปในการคำนวณนะครับ อันนั้นก็คือ ที่สิ่งที่เราต้องเรียนทั้งหมดในภาคเรียนที่1นะครับนะเป็นฟิสิกส์ สอวนนะครับนะซึ่งนักเรียนเห็นแล้วว่าในแต่ละหัวข้อเรื่องเนี่ยจะเน้นหลักเรื่องการคำนวณค่อนข้างเยอะนะครับ นักเรียนจะได้ทำโจทย์ค่อนข้างหลากหลายนะครับนะแล้วก็ฝึกปฏิบัติจนกระทั่งนักเรียนมีความชำนาญที่สามารถนำไปต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายได้นะครับ ต่อไปมาดูชิ้นงานภาระงานนะครับ และการวัดผลประเมินผลนะครับ การเรียนในรายวิชาวิทยาศาสตร์เพิ่มเติมนะครับ ในห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ที่เป็นห้องพิเศษนะครับ ใช้คำว่าห้องพิเศษนะครับ ก็จะมีชิ้นงานพลังงานและการวัดผลประเมินผลที่พิเศษออกไปด้วยนะครับนะในหัวข้อที่ 1 ก็คือกิจกรรมแบบฝึกเสริมทักษะวิทยาศาสตร์นะครับ ถ้าเกิดเป็นภาคปฏิบัติในห้องเรียนนะครับ ก็จะเน้นการทำโจทย์นะครับ การแก้สมการต่างๆนะครับ การทดลองในเรื่องของการนำปริมาณต่างๆ มาใช้ ในกระบวนการทางฟิสิกส์นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นการสอนระบบเสมือนจริงนะครับ ก็คือระบบออนไลน์นั่นเองในกรณีที่เราไม่สามารถเรียนในห้องเรียนได้นะครับ เราก็จะเรียนผ่าน โปรแกรมทางด้านระบบออนไลน์นะครับ แต่ก็ยังเป็นการ เรียนในระบบเสมือนจริงอยู่ดีนะครับ ต่อไปการวัดผลประเมินผลนะครับ ครูแบ่งการวัดผลประเมินผลออกเป็น 3 หัวข้อหลักๆนะครับ อันแรกก็คือการวัดผลในเรื่องของความรู้นะครับ นักเรียนต้องมีองค์ความรู้นะครับ ในเรื่องของฟิสิกส์ สอวนนะครับนะมีความรู้ มี วิธีการมีความเข้าใจที่ถูกต้องนะครับนะอันที่ 2 นักเรียนต้องมีทักษะกระบวนการ คำนวณนะครับ การคิดคำนวณเป็นหลักเลยนะครับ ในข้อนี้ก็เราจะเน้นในเรื่องของการคำนวณการใช้กระบวนการที่นักเรียนต้องลงมือปฏิบัติแก้โจทย์ปัญหาทางฟิสิกส์นะครับ อันที่ 3 คุณลักษณะที่พึงประสงค์ก็ดูความร่วมมือ ความใส่ใจ ความตั้งใจ ความขยันหมั่นเพียร การทำกิจกรรมแล้วเสร็จตามกำหนดเวลานะครับ อันนี้ถือว่าเป็นหัวข้อการวัดผลประเมินผลนะครับ ต่อไปมาดูสัดส่วนคะแนนในการวัดผลประเมินผลนะครับ ครูแบ่งสัดส่วนคะแนนออกเป็น 3 ส่วนหลักๆนะครับนะส่วนที่1เนี่ยเป็นการวัดผลประเมินผลระหว่างภาคเรียนนะครับ เราจะมีน้ำหนักคะแนนจำนวน 50 คะแนน นะครับ ซึ่งการวัดผลประเมินผลระหว่างภาคเรียนเนี่ยจะวัดผลประเมินผลใน 2 ช่วงด้วยกันนะครับ ช่วงที่ 1 ก็คือก่อนสอบกลางภาคนะครับ มีน้ำหนักคะแนน 25 คะแนน ในส่วนที่ 2 คือหลังสอบกลางภาคมีน้ำหนักคะแนน 25 คะแนนนะครับ ถามว่าการวัดผลประเมินผลระหว่างภาคเรียนดูจากอะไรได้บ้างนะครับ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์เพิ่มเติมที่เป็นฟิสิกส์ สอวนนะครับ การวัดผลประเมินผลระหว่างภาคเรียนดูจากการทำกิจกรรมของนักเรียนนะครับ เน้นทักษะในเรื่องของการคำนวณ การแก้ปัญหาโจทย์นะการทำกิจกรรมร่วมกันในห้องเรียนนะครับ ในกรณีที่เราเรียนอยู่ในห้องปฏิบัติการนะครับ แต่ในกรณีที่เป็นการเรียนในระบบออนไลน์ เราก็จะมีการคำนวณการใช้ทักษะทางด้านวิทยาศาสตร์ที่เสมือนจริงนะครับ ซึ่งมีน้ำหนักคะแนนที่นักเรียนต้อง ใส่ใจกับน้ำหนักคะแนนจำนวน 50 คะแนนนี้ด้วยกันนะครับ ต่อไปการวัดผลประเมินผลกลางภาคเรียนนะครับ เป็นการวัดผลประเมินผลเนี่ย ระหว่างที่จะ ได้ดำเนินกิจกรรมไปแล้วในระดับหนึ่งหรือช่วงหนึ่งนะครับ ซึ่งจะมีน้ำหนักคะแนนอยู่ทั้งหมด 20 คะแนนด้วยกันนะครับ สุดท้ายแล้วจะเป็นการวัดประเมินผลปลายภาคเรียนครับ ถือว่าเป็นการวัดผลประเมินผลขั้นสุดท้ายนะครับ เป็นวันการวัดผลประเมินผลขั้นสำลิดแล้วนะครับ นะซึ่งจะดูว่านักเรียนมีองค์ความรู้ มีทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ มีเจตคติที่ดีทางวิทยาศาสตร์นะครับ ซึ่งมีน้ำหนักคะแนนจำนวน 30 คะแนนด้วยกันนะครับนะรวมสัดส่วนคะแนนการวัดผลประเมินผลนะครับ ก็ 100 คะแนนนะครับนะ ต่อไปมาดูข้อปฏิบัติในการเรียนนะครับ ข้อปฏิบัติในการเรียนนะครับนะรายวิชาวิทยาศาสตร์เพิ่มเติมนะครับ หรือฟิสิกส์ สอวนนี้นะครับ ข้อ 1 เตรียมความพร้อมก่อนเรียนนะครับนะเป็นข้อตกลงร่วมกันและเป็นข้อตกลงที่นักเรียนต้องร่วมกันปฏิบัตินะครับ ข้อ 1 ก็คือ อุปกรณ์การเรียนนะครับ อุปกรณ์การเรียนเนี่ยนักเรียนจะมีเอกสารประกอบการเรียนรายวิชาฟิสิกส์ สอวนนะครับนะก็คือนักเรียนจะได้รับเอกสารประกอบการเรียนรายวิชาฟิสิกส์ สอวนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวครูจะอัปโหลดไฟล์ให้นักเรียนได้ไป จัดการนะครับ หรือจัดทำเอกสารให้นะครับ จากทางโรงเรียนนะครับ ต่อไปนักเรียนต้องมีสมุดจดบันทึกองค์ความรู้ครับนะในเอกสารนี้จะมีแบบฝึกหัดมีกิจกรรม แต่นักเรียนต้องสรุปองค์ความรู้ลงไปด้วยนะครับ ต่อไปนักเรียนต้องมีอุปกรณ์เครื่องเขียนต่างๆ ที่เป็นอาวุธประจำกายของนักเรียนเองนะครับ ในกรณีที่นักเรียนต้องใช้ในการเรียนการสอนนะครับ อันส่วนต่อไปนะคืออุปกรณ์สนับสนุนครับ การเรียนระบบออนไลน์ ในกรณีที่เราไม่สามารถเรียนได้ในห้องเรียนปกติ นักเรียนต้องมีตัวสนับสนุนครับเช่นโทรศัพท์มือถือ สัญญาณอินเทอร์เน็ต คอมพิวเตอร์นะครับ สื่อออนไลน์ต่างๆ รวมทั้งสื่อประกอบการเรียนการสอนที่ครูพยายามจะอัปโหลดลงไปในโซเชียลนะครับ ให้นักเรียนได้ศึกษาค้นคว้านะครับ ต่อไปความพร้อมในด้านที่2นะครับ ด้านนี้ถือว่ามีความสำคัญมากๆนะครับ เป็นความพร้อมของผู้เรียนหรือตัวนักเรียนเองครับนะตัวนักเรียนต้องเข้าเรียนตามตารางเรียนนะครับ ซึ่งตารางเรียนของเราถือว่าเป็นห้องเรียนพิเศษที่ต้องเรียน ตั้งแต่เช้านะครับ ตั้งแต่เช้านักเรียนต้องตื่นมาให้ทันที่จะเข้าเรียนในรายวิชาวิทยาศาสตร์เพิ่มเติมนะครับ ฟิสิกส์ สอวน.นี้นะครับนะ นักเรียนต้องสรุปองค์ความรู้และปฏิบัติกิจกรรมอย่างต่อเนื่องครับ แล้วก็ให้ความใส่ใจและทำกิจกรรมนั้นเสร็จตามกำหนดเวลาที่ได้รับมอบหมายนะครับเนาะจัดทำชิ้นงานภาระงานที่ได้รับมอบหมายนะครับนะไม่เพิกเฉยนะครับ ไม่ ลืมปฏิบัตินะครับ นักเรียนต้องกลับไปทบทวนอย่างที่บอกครับ มันเป็นเนื้อหาที่ค่อนข้างยากพอสมควรนะครับ เพราะว่าเราเป็นห้องที่ต้องพัฒนาพิเศษนะครับ ห้องพัฒนาพิเศษนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ นักเรียนต้องไปทบทวนนะครับนะทุกอย่างที่นักเรียนได้ทำกิจกรรมไปได้ฝึกทักษะการคำนวณโจทย์ไป นักเรียนต้องไปทบทวนค้นคว้าเพิ่มเติมครับนะเพราะในช่วงเวลาเรียนเนี่ยมีเป็นช่วงเวลาสั้นๆนะครับนะนักเรียนอาจจะเก็บความรู้ได้ไม่หมด แต่นักเรียนต้องไปพัฒนาความรู้เพิ่มเติมครับ ต่อไปช่องทางในการเรียนครับนะถ้าเกิดเป็นการเรียนในภาวะปกติ เราก็จะเจอกันในห้องปฏิบัติการ หรือห้องที่ใช้ทำกิจกรรมเกี่ยวกับห้องเรียน ที่เป็นวิทยาศาสตร์เพิ่มเติมฟิสิกส์ สอวน.นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นช่องทางแหล่งเรียนรู้ที่เป็นระบบการเรียนออนไลน์นะครับ เราก็จะเจอในช่องทางที่เป็น Google Classroom นะครับ หรือว่า Google Meet นั่นเองนะครับแต่ตอนนี้ครูได้สร้างกลุ่มไลน์ขึ้นมานะครับ เป็นกลุ่มไลน์ของวิชานี้โดยตรงนะครับ ซึ่งนักเรียนส่วนใหญ่ก็เข้ามาอยู่ในกลุ่มไลน์นี้แล้วนะครับ ซึ่ง ในกลุ่มไลน์นี้ก็จะมีการแชร์องค์ความรู้แชร์ในเรื่องของเอกสารประกอบการสอนใบงานนะครับ แล้วก็ช่องทางติดต่อนะครับ ที่จะใช้ในการ <coughs> สืบค้นข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ตอนนี้ครูได้ทำ ช่อง YouTube นะครับขึ้นมาเพื่อเป็นการอัปโหลดไฟล์ที่เราได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนนะครับ ครูได้ทำแบบฝึกหัด ได้ทำโจทย์ ได้เฉลยโจทย์นะครับ แล้วก็ได้ทำกิจกรรมร่วมกับนักเรียนนะครับ ผ่านช่อง YouTube นะครับ ซึ่งเป็นช่องที่ครูได้ ตั้งขึ้นมาโดยเฉพาะเพื่อเป็นสาระดีๆในการ ให้นักเรียนเป็นช่องทางติดต่อนะครับในเรื่องของการ ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมย้อนหลังในช่องที่เรียกว่า KV Channel นะครับฝากนักเรียนเข้าไปดูวิดีโอแล้วนะครับถ้าเกิดไม่อยากพลาดการติดต่อนะครับนะสำหรับช่องทางของการติดต่อทางด้านฟิสิกส์วิทยาศาสตร์เพิ่มเติมนะครับก็ให้นักเรียนกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ต่อไปการติดต่อครูผู้สอนครับนะคุณครูนะครับขอแนะนำตัวอีกรอบครับ ครูชื่อวีรชิตพงษ์พิษอ่อนนะครับเรียกเล่นๆว่าครูวีก็ได้นะครับเนาะ ถ้าเกิดครู ปฏิบัติการเรียนการสอนในภาวะปกตินะครับครูจะอยู่ที่ห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ 1204 นะครับแต่เราจะเรียนกันในห้องปฏิบัติการที่เป็นห้องพิเศษนะครับที่จัดไว้ให้สอนโดยพิเศษนะครับแต่ถ้าเกิดครูไม่มีภาระงานในเรื่องของการสอนในห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์นะครับนักเรียนสามารถไปพบคุณครูได้ครับครูมีภาระงานอยู่ที่ห้องกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์นะครับห้อง 1101 นะครับ หรือถ้าเป็นการติดต่อที่เร่งด่วนนะครับนะก็ใช้เบอร์โทรได้ครับ 089-5655904 นะครับเป็นช่องทางติดต่อนะครับหรือทางอีเมลครับ virachitpong.p@gmail.com นะครับนะหรือใช้สื่อที่เป็นกลุ่มไลน์ก็ได้ครับที่เราอยู่ในกลุ่มกันอยู่แล้วนะครับหรือจะแอดมาส่วนตัวก็ vvvpcs นะครับนะอันนี้เป็นช่องทางติดต่อครูผู้สอนนะครับนะ ต่อไปก็ เป็นแนวปฏิบัตินะครับใช้คำว่าแนวปฏิบัตินะครับที่คุณครูได้ลองใช้กับนักเรียนแล้วก็ลองใช้กับตัวครูเองแล้วประสบความสำเร็จนะครับในการเรียนที่เป็นเลิศแล้วกันนะครับครูใช้แนวปฏิบัติอยู่2แนวด้วยกันครับข้อ1ก็คือหัวใจนักปราชญ์นะครับหัวใจนักปราชญ์มีใช้คำว่าสุจิปุรินะครับนะบางคนบอกว่าอ๋อหนูรู้อยู่แล้วนะครับว่ามันเป็นอย่างไรนะครับโอเคแต่บางคนบอกไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยนะครับอ่ะวันนี้เราก็มาเรียนรู้ร่วมกันนะครับว่าข้อปฏิบัติที่เป็นเลิศในการเรียนรู้นะครับที่เป็นสุจิปุริคืออะไรบ้างนะครับอ่ะมาดูตัวแรกกันก่อนนะครับ คำว่าสุนะครับมาจากคำว่าสุตะนะครับสุตะแปลว่าอะไรครับ การฟังการอ่านนะครับการรับข้อมูลเสียก่อนแล้วนำไปพิจารณาให้เกิดความรู้ครับต่อไปการเรียนของเราในรายวิชาวิทยาศาสตร์เพิ่มเติมฟิสิกส์สอวนนะครับเราจะเริ่มจากการฟังก่อน นะครับเราจะไม่เริ่มจากการจด นะเราจะเริ่มจากการฟังการอ่านนะครับการรับข้อมูลนะครับแล้วนำข้อมูลที่ได้ไป พัฒนาไปพิจารณาให้เกิด ความรู้นะครับหลังจากนั้นเราก็ คิดตามสิ่งที่เราได้ฟังได้อ่านนะครับ ก็คือจินตนะแปลว่าการคิดนั่นเองนะครับนะการคิดเนี่ยต้องคิดอยู่บนพื้นฐานของการฟังการอ่านการรับรู้นะครับนะแล้วไต่ตองพิจารณาจนเกิดการรับรู้ที่ถูกต้องหรือไม่ถูกต้องเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงแต่ขอให้ได้คิดไว้ก่อนนะครับนะถ้าเกิดนักเรียนคิดว่าสิ่งที่นักเรียนคิดมันถูกต้องเรามาแชร์ความรู้กัน แต่ถ้านักเรียนคิดว่าคิดแล้วมันไม่ได้คิดไม่ออกปุ๊บก็ถึงขั้นตอนต่อไปครับ ขั้นตอนที่เรียกว่าปุครับ ปุตัวนี้มาจากคำว่าปุจฉาปุจฉาแปลว่าอะไรครับการถามนั่นเอง นะเมื่อนักเรียนเกิดข้อสงสัยไม่เข้าใจหรือมีความเข้าใจแล้วแต่อยากจะให้มีเข้าใจที่ถูกต้อง นะครูใช้คำว่าเป็นการซักซ้อมความเข้าใจให้ถูกต้องนะครับบางคนมีความเข้าใจอยู่แล้วครับ นะความเข้าใจนั่นนะถูกต้องอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดนักเรียน สร้างความมั่นใจว่ามันถูกต้องจริงๆหรือเปล่าเราก็ใช้วิธีการถามครับฉะนั้นในระหว่างจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนะครับครูก็จะเปิดช่อง ให้นักเรียนได้ซักถามในกรณีที่นักเรียนเกิดความสงสัยไม่เข้าใจนักเรียนก็สามารถซักถามได้นะครับ สุดท้ายแล้วนักเรียนก็จะใช้ตัวลิครับที่เรียกว่าลิขิตลิขิตคือการเขียนครับ การบันทึกการสรุปองค์ความรู้เพื่อนำไปทบทวนครับขีดเส้นใต้คำว่าทบทวนเลย นะครับเขียนอย่างเดียวไม่ได้บันทึกอย่างเดียวไม่ได้นะนักเรียนได้องค์ความรู้มาแล้วนะครับนะถ้าเกิดนักเรียนไม่กลับไปทบทวนจนกระทั่งมันกลายเป็น concept กลายเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ของเราสุดท้ายมันจะลืมครับ นะนักเรียนต้องกลับไปทบทวนครับนะอันนี้เป็นข้อเสนอแนะในความเป็นเลิศ เพื่อการเรียนรู้นะครับต่อไปมีอีกหนึ่งรูปแบบครับที่ครูใช้แล้วประสบความสำเร็จนะครับเขาเรียกว่าบันได6ขั้น สู่ชัยของความสำเร็จนะครับบันไดทั้ง6ขั้นนี้มาดูขั้นแรกก่อนครับนะเขาบอกว่าให้ทบทวนความรู้เดิมก่อนเรียนเห็นไหมครับนะเริ่มต้นด้วยการทบทวน นะเมื่อกี้นี้เราจบกันที่ลิขิตแปลว่าการเขียนเพื่อนำไปทบทวนนะครับฉะนั้นก่อนที่เราจะเรียนในคาบต่อไปในชั่วโมงต่อไปในวันต่อไปนะครับเราต้องทบทวนความรู้เดิมก่อนที่จะเรียน นะครับนะหลังจากนั้นปุ๊บนักเรียนก็มาเสริมเติมความรู้ใหม่ครับการเสริมเติมความรู้ใหม่เนี่ยเกิดได้จากที่นักเรียนไปพัฒนาเพิ่มเติมความรู้เองโดยการสืบค้นหรือมาร่วมปฏิบัติกิจกรรมในห้องเรียนเพื่อให้เกิดความรู้ใหม่ขึ้นมาฉะนั้นในขณะที่เกิดการปฏิบัติกิจกรรมในห้องเรียนนักเรียนก็ต้องใส่ใจในการเรียน เห็นไหมครับนะมันเป็นบันได 6 ขั้นนะตอนนี้ถึงขั้นที่ 3 แล้วใส่ใจในการเรียนนักเรียนจะไม่พูดไม่คุยไม่หยอกล้อเล่นกันจนทำให้ตัวเองไม่มีสมาธิในการเรียนและที่สำคัญก็คือทำให้เพื่อนที่อยู่ข้างๆได้ไม่มีสมาธิในการเรียนด้วยนะครับ เพียรทำกิจกรรมเสริมนะครับนะในรายวิชาฟิสิกส์ สอวนของเรานะครับจะมีกิจกรรมมีแบบฝึกมีทักษะการคำนวณมากมายต้องบอกเลยครับมากมายนักเรียนต้องทำกิจกรรมเสริมเพื่อสร้างความชำนิชำนาญในการ เรียนรายวิชาฟิสิกส์ สอวนนี้นะครับต่อไปเพิ่มเติมองค์ความรู้ครับนะ นักเรียนได้ความรู้ได้ concept แล้วนักเรียนต้องไปหาองค์ความรู้เพิ่มเติมครับเพราะการที่นักเรียนจะมาเรียนอยู่ภายในห้องเรียนในระยะเวลาแค่ประมาณ1ชั่วโมงเนี่ยครูเชื่อว่านักเรียนได้องค์ความรู้ไม่หมดนะครับครูก็ให้องค์ความรู้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นครับแต่จะเอาทุกเรื่องมาให้นักเรียนแล้วทำให้นักเรียน เก่งไปทุกเรื่องภายในห้องคงเป็นไปไม่ได้นะครับนักเรียนต้องไปเพิ่มเติมองค์ความรู้ครับ สุดท้ายแล้วก็คือบันไดขั้นสุดท้ายครับเป็นบันไดสู่ชัยความสำเร็จครับนะถ้านักเรียนทำตามขั้นตอนนี้ครูเชื่อว่านักเรียนจะประสบความสำเร็จในการทำกิจกรรมทุกกิจกรรมนะครับ ก็จบไปครับสำหรับการแนะนำนะครับขอบข่ายวิชาในรายวิชาวิทยาศาสตร์เพิ่มเติมฟิสิกส์ สอวนนะครับระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่3ครับ ขอให้นักเรียนไปทบทวนไปทำความเข้าใจนะครับนะฝึกปฏิบัตินะครับแล้ว พัฒนาตัวเองนะครับจนเกิด ทักษะ เกิดความชำนิชำนาญนะเกิดการรับรู้ที่ถูกต้องนะครับถ้านักเรียนมีข้อสงสัยนะครับสามารถติดต่อคุณครูผู้สอนอยาก ไปฟังเนื้อหาย้อนหลังนะครับหรือกลับไปทบทวนนะครับซึ่งเราจะมี คลิปวิดีโอต่อไปนะครับนะเรื่อยๆออกมาทุก เนื้อหาทุกเรื่องนะครับฝากนักเรียนไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อไม่พลาดการติดต่อดีๆนะครับกับช่อง KV Channel สำหรับวันนี้สวัสดีครับ